ฮัลโหลครับ โอ้ย เสียงดังมากเลย เดี๋ยวขอปิดเสียงเกมก่อนนะครับ เสียงฝนตกดังมาก หมายถึงฝนตกในเกมเนี่ยแหละ แต่ว่าเนี่ยวันนี้นะครับผมจะมาเล่น map Fish กันนะครับ แต่ว่าดูดิ ผมเล่นไปสักพักแล้วนะครับ ดูดินะครับ ผมตกปลาได้เยอะเหมือนกันนะ แต่ผมเอาปลาไปขายหมดแล้ว ตัวที่ดีที่สุดที่ผมไม่กล้าขายก็คือตัวนี้เนี่ยแหละ ตัวเนี้ยผมไป ตกได้ที่ชื่อว่าเกาะอะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้อ่านชื่อเกาะ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาตกปลานะครับอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวตกปลาโชว์ก่อนนะครับ ว่าตบยังไง ก็คือหยิบเบ็ดมาแล้วก็ทำการกดค้าง แล้วก็ทำการ กดคำว่าเขย่า เฮ้ยนี่ไงตบได้แล้ว ให้เราทำการกดคลิกนะครับ ให้เราทำการกดคลิก นี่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  เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไม่อย่านะ เข้าไปใกล้ๆอีกเข้าไปใกล้ๆอีกเข้าไปใกล้ๆเออนั่นแหละอย่าออกปลาเป็นอะไรไม่รู้ มาเร็วๆหน่อยมาเร็วๆหน่อยโอ้ไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงก่อนเพราะตอนเนี้ยผมทำการซื้อไมค์มาแล้วนะครับ โอเคไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วนะแต่ว่าเนี่ย ผมไม่ใช่มาเล่นธรรมดานะผมจะทำการเล่นแบบเอาโปรมาเล่นนะครับ นี่นะครับนี่คือหน้าตาสคริปต์นะครับถ้าใครอยากได้นะครับผมจะทำการแจกใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปสอนใช้คลิปนะครับว่าก๊อปสคริปต์ยังไง นะผมขอตบปลา ผมทำการกดตรงนี้กด2อันนี้เพื่อเป็นการเปิด นี่ไงมันก็จะกดเขย่าแบบอัตโนมัตินะครับ โอ้อันนี้เนี่ยแหละผมใช้ FK คือแบบนี้เรา ถ้าเราได้ปลามาเราก็ทำการเอาปลาไปขายใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยขาย แต่ว่าทุกคนมีอย่างนึงจะถาม คุณจูครับผม เสียงไมค์นะครับ ผมซื้อไมค์มาเป็นไมค์อันเล็กๆน่าจะดังอยู่นะ ดังใช้ได้เลยแหละ ซึ่งถ้าใครนะครับอมไมค์นะครับคืออมไมค์แบบอมลำโพงนะครับแต่ว่าเราสามารถซื้อไมค์ได้นะครับอันนี้คือผมสั่งมาจาก TikTok นะครับ ซึ่งสามารถไปหาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับไมค์สำหรับคนที่อยากทำคลิปหรือทำอะไรก็ตามนะครับ ดึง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  ผมไม่ได้กดคลิกนะมันดึงให้เองแบบอัตโนมัติเฮ้ยได้ปลาตัวสวยๆมาตัวนึง โอเคนะครับผมตกปลาได้ตัวนี้แล้วนะครับ ปลาตัวนี้สวยอยู่นะ แต่ผมจะทำการเอาไปขาย ขายตรงไหนนะครับ คือขายตรงนี้เนี่ยแหละไหมปะครับ ได้ คือผมมีตังค์อยู่ 5,000 บาท ผมขายหมดเลยดีกว่า ปลาตัวนี้ขายไม่ได้ ยังดีนะที่ปลาตัวนี้ไม่ยอมขาย แต่ขายหมดเลย รวยเลยนะครับจังหวะนี้ ซึ่งนะครับผมเล่นแค่นี้ก่อนนะครับ แต่ว่าน่ะสำหรับใครนะครับที่อยากก๊อปสคริปต์นะครับ มาดูได้เลยนะครับของผม อย่างเช่นนี่คือคลิปนี้ใช่ไหมครับ ที่หลายๆคนอ่ะบอกว่าบางทีเขาบอกว่า ก๊อปสคริปต์ยังไงนะครับ ก็คือตามห้องนี้นะครับ แต่ว่าเนี่ยก๊อปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็นสคริปต์ภาษาไทย แต่ว่าสคริปต์อันนี้เหมือนต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าเหมือนตอนเนี้ยมันอัปเดตใหม่ใช่ไหม มันยังใช้ไม่ได้อยู่ แล้วเราก็ทำเดี๋ยวนะ เราทำการกดก๊อปมาแบบนี้ อันนี้คือเมนูภาษาไทยที่ผมเคยแจกก่อนหน้านี้ โอ้ย ยากเหมือนกันแหละ นิ้วผมมันอยู่ไม่นิ่งเลย โอเคนะครับ แล้วก็ทำการกดก๊อปนะครับ แค่นี้นะครับ ทุกคนก็ได้สคริปต์มาแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมค่อยไปฟาร์มปลานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ